เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ผมในเกม ROV นะ แต่เป็น ROV เซิร์ฟทดสอบนั่นเองนะครับของเวียดนามนะ ซึ่งเดี๋ยวเซิร์ฟไทยก็จะทำการอัปเดตตามๆกันมานะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะ เราให้ดูหน้าพวกเมนูอะไรต่างๆ ที่จะเปลี่ยนใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันก่อนดีกว่านะครับ ก็นี่ครับเป็นฮีโร่ตัวใหม่ของเซิร์ฟทดสอบนะครับผมไม่รู้จักชื่อมันเหมือนกันนะครับ ก็นี่หน้าที่จะเปลี่ยนใหม่ก็ดูสวยงามดีนะครับผมแต่วันนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะ ผมใช้ไปดู5ฮีโร่ตัวใหม่นะครับที่จะเข้าต่อจาก The Flash นั่นเอง ช่วงนี้เนี่ย ROV นะครับก็ได้ ทำการอัปเดต skin อะไรมากมายเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเรียบร้อยนะครับเหลือแต่พวกฮีโร่ต่างๆนั่นเองเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ซึ่งฮีโร่ส่วนใหญ่ที่จะเข้าต่อจาก The Flash เนี่ยที่มันเข้ามาในเซิร์ฟทดสอบแล้วนะครับผมส่วนมากนะครับมันจะเป็นแท้งนั่นเองเดี๋ยวให้ดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับตัวต้นไม้นะครับผมมันเขียนว่าชั่วคราวก็ผมไปลงไฟล์ภาษาไทยไว้นะครับ ถ้าไม่ได้ลงไฟล์ภาษาไทยเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อตัวละครแหละ แต่ผมลงทับมันก็เลยเปลี่ยนหมดเลยนะ ก็นี่ครับตัวที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับผมให้ดูตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน เป็นเจ้าตัวละครต้นไม้นะครับผมหลายๆ คนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามันมี skill อะไรยังไงนะครับ ซึ่ง ulti ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเด่นมากๆเลย ก็สำหรับตัวนี้นะครับมันจะเป็นตำแหน่ง fighter นะครับผมแล้วก็แท้งจุดเด่นก็คือควบคุมคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมคือป่วนนั่นแหละเจ้าตัวนี้นะค่อนข้างป่วนมากๆเลย ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะไปไล่ดูทีละตัวแล้วกันนะครับที่น่าจะเข้าเซิร์ฟเวอร์มาก่อนเป็นตัวแรกที่ผมค่อนข้างมั่นใจก็คือ เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมอารัมนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจมากเลยว่ามันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ ของไทยนะครับต่อจาก The Flash แน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เข้าเซิร์ฟเวอร์เวียดนามแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มันเป็นแท้งนะครับผมตำแหน่งแท้งนะครับแล้วก็จุดเด่นก็คือดูดเลือดกับต้นเกมนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแท้งที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับผมคิดว่ามันเป็นแท้งที่เก่งนะเป็นแท้งผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยเผื่อว่าใครยังไม่เคยดู skill ของมันนะครับเดี๋ยวผมใช้ไปดู skill ด้วยเลยละกัน ตัดมาในโหมดฝึกนะครับเผื่อใครอยากดู skill ของเจ้าตัวนี้นะครับว่า skill มันทำอะไรนะครับผม ขออัพเลเวลให้เต็มก่อน ก็เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นแท้งนะครับแต่ตอนต้นเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวขออ่าน skill มันก่อน skill มันเป็น skill เวทนะครับผม skill 1 skill 2เป็น skill เวทนะ skill 3จะเป็นการตรึงเป้าหมายนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันก่อนแล้วกัน skill แรกนะครับจะเป็นการปล่อยเสือนะครับผม ปล่อยเสือนะครับจะสังเกตได้มันจะทำ damage เวทไปเรื่อยๆนะเราสามารถปล่อยได้ตันสูงสุดถึง 3 ตัวเลยนะครับผมนี่ครับพอปล่อย 3 ตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ไอ้ skill 2ได้นะครับซึ่ง skill 2เนี่ยมันจะเด้งไป 3 ครั้งนะครับผมซึ่งครั้งที่3เนี่ยถ้าโดนจะ stun นะโอเคเรามาดู ulti กันต่อครับผม ulti ก็จะเป็นการตรึงนะครับผมเรียกสัตว์มาล่ามโซ่แล้วก็ตรึงแล้วก็ปล่อยสัตว์ไปนะครับมันจะวิ่งเป็นแนวตรงนั่นเอง ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skill เจ้าตัวนี้นะ ก็เป็นแท้งสายเวทนั่นเองนะมีความสามารถในการดูดเลือดนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าต่อจากเจ้าอารัมนะครับ ก็น่าจะเป็นเจ้ามาจ้านะครับผมหรือไม่ก็เจ้า carry ตัวใหม่เจ้าโลกตัวนี้นั่นเอง ซึ่งมีโอกาสทั้ง 2 ตัวที่จะเข้านะครับเพราะว่ามันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ beta มาค่อนข้างนานแล้วนะโอเค แต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเข้าต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill ของมันกันดีกว่านะครับก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็เจ้าโลกอย่างที่ใครหลาย ๆ คนรู้นะครับว่าเป็นแท้งที่เอ้ยไม่ใช่เป็นแท้งนะเป็น fighter กึ่ง carry นะครับผมที่เป็น fighter ที่ยิงได้ แล้วก็มีความถึกในตัวนั่นเอง ก็เจ้าตัวนี้หลาย ๆ คนน่าจะรู้ skill มันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมว่า skill มันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างอยู่มานานนะครับโจมตีความเสียหายของมันนะครับเป็นกายภาพแน่นอนอยู่แล้วนะ skill แรกนะครับจะเป็นการยิงนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ยิงนะจะเป็นการทำให้เราวิ่งเร็วนะครับผมหลอนนะครับโอเค skill ที่2เนี่ยจะเป็นการพุ่งชนนะครับถ้าเราชนเป้าหมายโดนเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมาย stun นะครับผม skill ที่2เนี่ยจะเป็นการกดนะครับทำให้ตัวเองวิ่งเร็วนั่นเองส่วน skill ulti เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเกราะมานะครับสามารถยืนสู้กับพวก fighter ได้นั่นแหละครับผมทำให้ตัวเองเนี่ยมีเกราะขึ้นมาถึกขึ้นเล็กน้อยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างอาจจะโกงมากๆนะมันเก่งมากๆเลยนะครับซึ่งมันสามารถสู้กับพวก fighter อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะที่จะเข้ามาล้วงมันนั่นเอง แล้วก็เป็น carry ที่ค่อนข้างยิงแรงนะครับผมก็จะสังเกตได้เวลามันยิงนะครับมันจะยิงออกไป 4 ดอกนะและถ้ายิงระยะใกล้ๆนะครับก็จะโดนทั้ง 4 ดอกเลยนั่นเอง ก็เป็นว่าเจ้าตัวนี้ก็ skill ประมาณนี้นะครับก็เมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราดูเจ้าโลกไปแล้วเนี่ยแล้วผมได้ลองมานั่งนับฮีโร่ใหม่ด้วยแล้วนะคือไม่ใช่ 5 ตัวนะครับเป็น 6 ตัวนะครับเพราะว่าผมลืมนับเจ้าโลกไปนั่นเอง ก็ตัวต่อไปที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าต่อจากเจ้าโลกนะก็น่าจะเป็นตัวไม่ใช่เจ้าปลาหมึกนะครับเป็นตัวนี้นะครับผม มาจ้านั่นเอง มาท่าเรียกขอเรียกมาท่าเลยกันนะ <laughs> ขอล้อหนังเรื่องแบทวีซุปหน่อยแล้วกัน ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น mage กึ่งแท้งนั่นเองก็จะดูดเลือดอีกแล้วนะครับผมเป็น mage สาวที่ค่อนข้างเซ็กซี่มากๆนะผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าเป็นตัวต่อไปนั่นเองนะครับเผื่อว่าตัวนี้นะครับใครยังไม่รู้นะครับก็อ่าน skill ด้วยกันไปกับผมแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ skill เจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับก็ skill ติดตัวนะครับเมื่อพลังชีวิตน้อยนะครับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิตตามจำนวนการโจมตีนะครับรวมถึง skill ที่เธอได้รับนะครับพร้อมลด cooldown ศัตรูเอ้ยไม่ใช่พร้อมลด cooldown นะพร้อมลดความเร็วศัตรู 20%นะครับเป็นเวลา 2 วินั่นเองก็ถ้าเลือดน้อยน่าจะทำให้ศัตรูวิ่งช้าลง 20%นั่นแหละครับเอาเป็นว่าเราไปดู skill มันในเกมดีกว่านะครับเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับก็อย่างที่รู้ๆนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแท้งกึ่ง mage skill อะไรต่างๆ ก็น่าจะเป็นเวทหมดเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะออกของแท้งที่ผสมกับเวทไปด้วยครับเป็นสายไฮบริดนั่นเองออกของผสมผสมกันไปน่าจะใช้ได้อยู่นะครับก็ skill แรกนะครับก็ที่ผมควรได้ดูจะเป็นการยิงพลังไปด้านหน้านั่นเอง หรือว่าทิศทางที่เรากำหนดนะครับ skill ที่2เนี่ยอ๋อมันต้องมีเป้าหมายด้วยถึงจะปล่อยไปได้นะครับผมนี่ครับ skill แรกก็ประมาณนี้เลย skill ที่2ก็น่าจะปล่อยเจ้าตัวนี้อ๋อมันตามไปด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าระยะตามของมันเนี่ยไกลขนาดไหนนะส่วน ulti นี่ค่อนข้างเด็ดมากๆเลยนะครับจะเป็นกึ่งอมตะนะครับผมแล้วใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายด้วยนั่นเอง ก็ skill มันก็ประมาณนี้เลยนะครับอ๋อแล้วมันไอ skill 2เนี่ยมันโจมตีได้ถึงหลายเป้าหมายแต่เมื่อกี้มีทั้งเจ้าเทนแล้วก็เจ้า creep นะมันก็โจมตีทั้ง2เป้าหมายเลยนั่นเอง ก็เป็นว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็ skill ของมันประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวลองดูว่า skill 2มันโจมตีได้สูงสุดกี่เป้าหมายนะครับ ก็ประมาณ 2-3 เป้าหมายหรือว่าทุกเป้าหมายที่อยู่รอบตัวมันเดี๋ยวขออ่านก่อนแล้วกันนะครับ ก็เรียกออกมานะครับไล่ศัตรูนะมันบอกแค่ไล่ศัตรูนะไม่ได้บอกว่ากี่เป้าหมายนะน่าจะทั้งหมดที่อยู่ใกล้ๆแหละครับผมโอเคเราไปดูตัวต่อไปดีกว่านะครับก็ฮีโร่ตัวต่อไปนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะ เจ้าตัวถือค้อนใหญ่ๆนั่นเองนะครับผมก็เจ้าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่น่าจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวแทงที่ค่อนข้างเล่นได้หลายรูปแบบเลยนะครับผมก็ skill ของมันเนี่ย ไม่มีนะครับไม่ขึ้นอะไรเลยนะเพราะว่าผมไปลงภาษาไทยนั่นเองอันว่าเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วเราคอยดูกันนะครับว่า skill ของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับเข้ามาในเซิร์ฟทดสอบกันแล้วนะครับผมก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นได้หลากหลายนะครับผมเดี๋ยวผมขอปิดระบบ cooldown เลยแล้วกันเราจะได้มาทดสอบความหลากหลายของ skill ของมันนะครับ skill ulti นะครับสังเกตดูดีนะ เราต้องวางเป้าหมายด้วยใช่ไหมถ้าเราวางตรงนี้แหละครับ จะเป็นการสร้างโดมนะครับผมมากันศัตรูไว้นั่นเองแล้วก็จะมีการระเบิดตามหลังด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาขังเจ้าเทนกันบ้างนะครับผม นี่ครับเจ้าเทนก็จะหายไปนะครับผมอ๋อหายไปในดินนั่นเองโอเคแต่ skill ที่หลากหลายคือ skill หนึ่งของมันนะครับเมื่อมันชนศัตรูนะครับผมมันจะงัดศัตรูมาด้านหลังนั่นเองแต่ถ้าชนกับพวก creep อะไรเนี่ยจะไม่แสดงผลนะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการไล่ฆ่าศัตรูมากๆนะคือสมมติศัตรูกำลังหนีเนี่ยมันใช้ skill หนึ่งนะครับผม ศัตรูหนีเข้าป้อมนะมันใช้ skill หนึ่งพุ่งไปแล้วก็งัดกลับมานะครับผมให้เพื่อนได้ฆ่ามันนั่นเองนะประมาณนี้เลยต่อไป skill 2เนี่ยเป็น skill ที่อ๋อก็น่าจะประมาณกระทืบพื้นสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมน่าจะประมาณนี้แหละครับสำหรับ skill มานะ โอเคเรามาใช้ ulti อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก็ ulti นะครับผมจะขังศัตรูไว้ใต้ดินนะแล้วก็จะดันศัตรูขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนั่นเอง skill หนึ่งก็จะเป็นการงัดกลับหลังผมมองว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแทงที่ได้รับความนิยมมากๆนะถ้าเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่เหลือกันดีกว่านะครับตัวต่อไปที่ผมคิดว่าน่าจะเข้านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าโรซี่นั่นเองหรือว่าเจ้าแท้งสาวตัวนี้นะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมผมถึงไม่สามารถทดสอบเข้าไปทดสอบ skill มันได้หรือว่าซื้อได้นะครับอาจจะมันปิดไม่ให้เข้าไปเล่นหรือเปล่าหรือว่าไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ย skill ulti มันจะเป็นการดึงศัตรูให้วิ่งตามมานะครับผม skill 2ก็จะเป็นเหมือนการสร้างโล่อะไรต่างๆนะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะพอเห็น skill ของมันมาแล้วนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยหรือว่าหลายๆช่องเนี่ยเขาได้รีวิวกันเอาไว้แล้วนะครับก็ตัวนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้เข้าไปดูในเกมที่ไม่ได้เข้าไปให้ดู skill กันนะครับผมก็ตำแหน่งของมันนะครับก็จะเป็น fighter tank นะครับจุดเด่นนี่ยังไม่มีนะผมว่าเจ้าตัวนี้ยังทำทดสอบ แต่ง skill อะไรยังไม่เสร็จดีนะครับเลยยังไม่ได้ให้ทดสอบลองเล่นนะน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ไปดูตัวสุดท้ายแล้วกัน น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยหลายๆ คนน่าจะได้เห็นมันดีแล้วนะครับ หรือว่า skill อะไรต่างๆของมัน อันว่าเราซื้อเลยดีกว่าครับผม แล้วก็จะไปทดสอบกันนะ ดูฉากเปิดตัวอีกสักรอบแล้วกัน ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวรักธรรมชาติมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู skill มันในเกมกันนะครับ ก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม ก็จากที่ผมสังเกตนะ ตัวนี้นะครับเป็นแทงที่ค่อนข้างมีท่าเดินที่อึดอัดนะครับผม ซึ่งท่าเดินมันเหมือนจะเดินช้าๆไงไม่รู้นะครับ แต่ระยะการเดินหรือว่าความเร็วของการเดินหรือการก้าวหรือว่าอะไรของมันนี่แหละ มันค่อนข้างเป็นตัวละครที่วิ่งเร็วนะครับ ถึงแม้ว่าแอนิเมชันของมันเนี่ยจะทำให้มันดูอึดอัดนะ เพราะว่าตัวละครมันใหญ่หรือเปล่านะครับ โอเค เรามาดู skill ของมันกันดีกว่านะ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดู skill อะไรมันมากนะ ว่ามันก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ skill แรกเหมือนจะเป็นการเอามือไปจิ้มศัตรูนะครับผม จิ้มแล้วรู้สึกไงเดี๋ยว <laughs> ขอจิ้มเทนอีกสักรอบแล้วกัน เอือ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม อ๋อเหมือนว่าถ้าเราจิ้มโดนแล้วเราจะพุ่งได้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ประมาณไหน อ๋อหรือว่าจิ้มไปเรื่อยน่าจะจิ้มไปเรื่อยแหละครับ โอเค เจ้าเทนมันจะกลับบ้านนะ เดี๋ยวผม up level ให้มันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะกลับบ้านนะครับผม พอ up level ให้มันเนี่ยเลเวลมันก็จะเต็มนะ โอเค มาดู skill 2ของมันดีกว่านะ เอือโดนชนอีกแล้ว skill 2นี่เหมือนจะเป็นการรวบศัตรูนะครับผม รวบศัตรูในระยะนะครับ เอามากองกันนั่นเอง อ๋อ พอเรารวบศัตรูเสร็จแล้วเราถึงจะใช้ skill 1ในการพุ่งได้ โอเค เข้าใจแล้วนะครับ ส่วน ulti นี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เป็น ulti ที่สามารถจู่โจมแนวหลังได้นะครับผม เราสามารถเลื่อนได้เรื่อยๆด้วยนะครับ ว่าใช้มันโจมตียังไงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราดูกันนะ เลื่อนได้ไหมโอเค เหมือนจะเลื่อนไม่ได้นะครับผม เหมือนว่า ulti แล้วมันก็จะยิงแค่อยู่ประมาณนั้นนะ เอ้ยเลื่อนได้หรือเลื่อนไม่ได้แหละ ผมไม่แน่ใจเลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมบังคับบนคอมหรือเปล่านะ เลยไม่สามารถเลื่อนได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ จริงๆ ผมว่ามันน่าจะ ulti แล้วก็เลื่อนเลื่อนในวงกลมของมันได้นี่แหละครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น skill ประมาณนี้เลยเดี๋ยวลืมให้ดูนะครับว่ามันเป็นโจมตีกายภาพนะครับ โอเค skill 1น่าจะเป็น skill เน้นโจมตีน่าจะเคลียร์ creep ไว้นะครับ ส่วน skill 2 skill ulti เนี่ยก็จะเป็นการควบคุมศัตรูนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับผมรวบศัตรูมานะครับ แล้วก็ยิงศัตรูนั่นแหละครับผม อ๋อมันลากได้นะครับ สังเกตดูนะครับผม เดี๋ยวลองให้ดูใหม่นะ โอเคนะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมลากได้นะ จากตอนแรกผมให้มันยิงไปทางนั้นนะ โอเค เดี๋ยวลองดูใหม่นะ อ๋อ เราต้องกดปะหรือว่าไง โอเค เอาเป็นว่ามันลากได้นะครับ แต่อาจเป็นเพราะว่าผมเล่นบน PC เลยไม่สามารถ touch ค้างได้นะครับผมเอาเป็นว่านะครับ เจ้าตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะ ก็จะมี skill ประมาณนี้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับ ที่ผมมาแนะนำฮีโร่ทั้งหมด 6 ตัวนะ ที่อยู่ในเซิร์ฟทดสอบที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักของไทยในไม่นานนี้นะครับ ซึ่งตัวที่ผมค่อนข้าง confirm มากๆเลย ว่ามันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยก็คือเจ้าอารัมนั่นเอง เจ้าแท้งสาวที่มี skill ในการปล่อยเสียงออกมานั่นแหละครับ ก็ก่อนจบนะครับก็ให้ดูหน้าเมนู interface ของเกมนะครับผมว่ามันสวยขนาดไหนนะ ซึ่งถ้าอัปเดตมาใหม่เนี่ยก็ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยอาจจะไม่ใช่เจ้าตัวนี้มายืนนะครับอาจจะเป็นเจ้าอารัมมายืนนะ หรือว่าเจ้าวิปก็ได้หรือว่าเดอะแฟตก็ประมาณนั้นแหละครับอาจจะเป็นตัวล่าสุดที่เข้ามาก็จะมายืนแทนนั่นเอง ก็หน้าเมนูอะไรดูค่อนข้างแบบกดเข้าไปเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผมก็ว่าคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ